มื้อนี้ผมมีหยัง
ผมมีบั้งไฟใหม่มาลองเด้อครับ
เด้อ บั้งไฟช่างอ้วนสามบั้งครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิลองไปเทสเบิ่ง พู้น ฮ้านเพิ่น พู้น เอาครับ บั้งแรกครับ บั้งน้อย ช่างอ้วน
โอ้ย
กับมือบังลมนี่ติเว้ย ขนวนบักยาวหนึ่งไหม
เอา
เอา จูดแม่ เอาไป เบิ่งนะครับ มันสิขึ้นปานใด
ท่านตกใจ
โอ้ย โอ้ย ขึ้นคักแท้ โอ้ย พู้น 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 พู้น
ตก
ลงเร็วโพด ต่ำ เรียบร้อย บั้งนี่บั้งใหญ่โพด เพิ่นบ่หาญจูดครับ ช่างอ้วน เดี๋ยวลองก่อน ขึ้นบ่บาดนี้ บั้งนี่ โอ้ย ดากหลัว โอ้ย เสียบเลย เถื่อนหลัว ต่ำเลย พู้น ควันทวนเลย นี่อีกบั้งหนึ่งนะครับ บั้งสุดท้าย บั้งว่าหันหลัวเถื่อน เอาละครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ย บ่ต้องห่วงครับ บั้งนี่ โอ้ย ขึ้น ปะติโถ โอ้ย พู้น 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 โอ้ย อู้ ห่วย คือลงเร็วแท้บาดเดียว ห่วย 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 โอ้ย อย่า